หลายวันมานี้เราก็มีทั้งมะเขือเทศทั้งแครอทอะไรก็ต้องระวังนิดนึงว่าเราทานมากเกินไปหรือเปล่า
ได้ ค่ะ อืมนะ
ทีนี้พอมาวันที่7นะคะครบอาทิตย์พอดี
ค่ะ หนึ่งสัปดาห์ฉลองใหญ่ใช่ไหมคะให้บุฟเฟ่เลยใช่ไหมคะ
อ่ะ <laughs> เราก็ตัดขนมปังปิ้งหนึ่งแผ่นทิ้งไปค่ะ
เอาเหรอแล้วให้กินอะไรอ่ะ
<laughs> เรามากินชาใส่มะนาวแทน
ชาแล้วก็บีบมะนาวใส่เป็นชามะนาว
ใช่ เพิ่มรสชาติอร่อยกลางวันแล้วก็นิดนึงนะเป็นผลไม้ตามใจชอบ
โอ้ เนาะ อะไรเอ่ย ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตอนเย็นนะคะกินอะไรก็ได้
เฮ้ย
<laughs> ง่ายอย่างนั้นเลย
เดี๋ยว กินอะไรก็ได้
ใช่กินอะไรก็ได้
จริงเหรอถ้าสมมติพี่อยากกินติ่มซำขึ้นมาล่ะ
กิน
คือแบบมันอยากมาทั้งอาทิตย์แล้วคุณผู้ชมกินมาแบบนี้
โอเค ถ้าพี่ปัวอยากกินอะไรนะคะพี่ปัวต้องนึกไว้อย่างหนึ่งค่ะ
ค่ะ
และไอ้ที่6วันที่ผ่านมาทำอะไรไปบ้างไม่เหนื่อยหรอไงถ้ามา
เออเนาะ
สุดท้ายมาเละขนาดนี้
อืม
ไอ้ที่ผ่านมามันสูญเสียหมดเลยนะ
เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเรื่องของจิตวิทยาละวันลองใจว่าคุณจะผอมต่อไปในเส้นทางนี้หรือว่าคุณจะกลับไปสู่เส้นทางเดิมอืม
เออ ใช่เออ จริง คือง่ายๆที่เขาเลือกมาให้เราดูเนี่ยค่ะเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพแล้วก็ไม่ยากเกินไปสำหรับคนปกติที่จะทำกัน
ค่ะ อืม แต่น้องเมย์บอกว่า14วัน9กิโลที่ให้มาเนี่ยมัน7วันเองนะ
ก็ทำแบบนี้ค่ะซ้ำกันอีกหนึ่งอาทิตย์
อ้าวเหรอ
ง่ายๆเลยจะได้จำง่ายๆด้วย
เฮ้ยพี่อยากลองพี่อยากลองจริงๆพูดจริงๆลองไหม
เอาไหม <laughs> ลองไหม
ลองไหม เอ้ยมันเทปสดอ่ะมันบันทึกว่าเราพูดอะไรออกไปแล้วเราสัญญาว่าอะไร
ไม่เราต้องทำด้วยกันไงพอเรายิ่งลดน้ำหนักแล้วเรามีเพื่อนเงี้ยง่ายเลย
เหรอ อ่ะของน้องเมย์เนี่ยอ่ะของน้องเมย์จบยังถามก่อน
อืม จบแล้วพี่โปอยากมีคำถามอะไรอีกไหมคะ
คือพี่รู้สึกว่ามันมีหลักการแล้วก็น่าคิดคือข้อที่คิดตามก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง
อืม
work ตรงที่ว่าเราไม่ต้องอดเพราะการอดเนี่ยมันโยโย่แน่นอน่โยโย่ไม่พอนะคะการอดเนี่ยทำให้คุณรู้ไหมถ้าเกิดคุณกินเหมือนกับอดอ่ะเหมือนมื้อนี้คุณไม่กินเรื่อยๆร่างกายมันจำนะ
ใช อืม
จำว่าคุณอ่ะไม่กินไม่กินไม่กิน
ไม่แล้วพอร่างกายจำว่าไม่กินปุ๊บมันก็จะไม่เอาพลังงานที่เรามีไปใช้ค่ะมันก็เหมือนว่าโอ๊ยไม่ได้เราต้องเก็บเอาไว้เพราะว่าเราจะไม่มีอาหารกิน
ค่ะ อืม จริง มันเหมือนคนจำมันเหมือนกบจำศีลน่ะเพราะร่างกายจะบอกว่าต้องเก็บเก็บปุ๊บแน่แหละคุณไม่
ใช่ ใช่
burn ไม่เผาผลาญ
มันอ้วนตรงนี้แหละอืม
ใช่ไหม ไอเรื่องของร่างกายที่ว่าจำเนี่ยอันนี้ปัวมีข้อเผอิญมีข้อมูลมาใหม่ล่าสุดเลยนะเขาเรียกกันว่า
อืม
biological clock นะคะ
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจแปลกันง่ายๆก็คือเรื่องของเวลาชีวิต
อืม เวลาชีวิตเวลาแบบ
คือไม่ใช่ว่าเวลาเราแบบใช้ไปเท่าไหร่หรือเท่าไหร่จะเป็นจะตายไม่ใช่คือบอกไว้เลยว่าร่างกายเราเนี่ยเผอิญพูดถึงเรื่องความจำของร่างกายเนี่ยมันมี
อืม
memory ของมันเหมือนกันเขาจำนะแล้วเขาบอกมาเลยว่าแต่ละช่วงเวลาที่คุณใช้ใน24
อืม
ชั่วโมงเนี่ยมีความหมายและมีคุณค่ามาก
ค่ะ
เดี๋ยวปัวขอยกตัวอย่างเพราะวันนี้ปัวคงบอกได้ไม่ทั้งหมดแต่ยังไงเดี๋ยวปัวจะมาต่อให้ฟังว่าตรงเนี้ย
อีกแล้วอ่ะ อืม
มันน่าสนใจยังไงนะอย่างเช่นก็คือว่าร่างกายบอกไว้เลยว่าช่วงเวลาตีหนึ่งถึงตีสามเนี่ยคุณควรจะหลับให้สนิทอย่างดีเพราะเป็นเวลาของตับ
ค่ะ อืม อ่าให้ตับได้ทำงาน
ไม่ใช่เวลาตับตับตับแบบนั้น
<laughs>
แต่เวลาของตับที่พูดถึงก็คือว่าเขากำลังจะบอกว่าถ้าคุณหลับสนิทแล้วเนี่ยนะตับจะทำงานโดยการที่ตับเป็นหน้าที่อะไรคะขับเก็บของเสียอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเป็นที่กรองอะไรอย่างนี้นะทีนี้เนี่ยเขาก็จะเนี่ยแหละทำงานของเขาเพื่อขจัดของเสียของเขาออกเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเป็นเวลาของตับคุณห้ามทานอาหารเพราะคุณต้องพักให้สนิทหลับให้สนิท
อืม ใช่ใช่อืม เราไม่ควรเอาของเสียเข้าไปอีก
แล้วเขาจะทำงาน ถูกต้องนะ
ช่วงเวลานี้นี่หลายๆคนอาจจะแบบว่าออกไปนั่งดริงก์อะไรกันก็ไม่ควรใช่ไหมคะพี่ปัว
ใช่ไหมเนี่ยไงวัยรุ่นไปเที่ยวกันตีหนึ่งตีสองยังดื่มกันอยู่เลย
ไม่ใช่เลยเป็นเวลาที่ควรพักผ่อน
ค่ะแต่ทีนี้ถ้าเกิดคุณทำได้เป็นระบบแบบนี้เนี่ยนะร่างกายคุณจะดีขึ้นไม่ว่าคุณไม่ต้องไปดีท็อกซ์อะไรตามสูตรให้มากมายหรือว่าคุณไม่ต้องไปทานอาหารชีวจิตให้เสียเวลาแค่ทำงานตามนี้เท่านั้นเอง
อืม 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 ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเรื่องราวของเรามันไม่ได้มีแค่เรื่องของตับเดี๋ยวมันจะมีปอดลำไส้ตับไตไส้พุงมาหมดทั้งขบวนการที่น้องน้ำชาเขาพูดมา
อ่า โอเค อยากฟังแล้วอ่ะ
ค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวปัวจะมาพูดให้ฟังในวันพรุ่งนี้แต่วันนี้นะช่วงของ Strawberry Milk เราขอปิดเบรกลงก่อนแล้วเดี๋ยวในช่วงหน้าของ Chocolate Milk เรายังคงมีเรื่องน่าสนใจที่จะมาอัปเดตกันค่ะและพบกันค่ะ Chocolate Milk
ห้ามพลาดค่ะ
เอาละค่ะช่วงนี้นะคะก็มาตามสัญญากันแล้วเนาะในช่วงข่อง
ใช
Chocolate Milk
อืม
เพลงเมื่อกี้นี้ก็แหมกระชากอารมณ์กันมากเลย
<laughs> เมย์ได้ยินแล้วแบบตกใจนิดนึงเพลงอะไรเนี่ย
มันมีที่มาที่ไปไงเราต้องกระตุ้นอารมณ์ก่อนที่เราจะมาช้อปปิ้งบริหารหุ่นกัน
อ่า ไม่จากที่เราเกริ่นไว้
<laughs> ค่ะ
ในช่วงแรกว่าเอ๊ะมันมีที่มาที่เราแต่งตัวกันคนละยุคขนาดนี้อืม
ก็นี่แหละที่จะมาบอกกันทีนี้เนี่ย
<laughs> มาแต่เก็บไว้ก่อนอ่ะ
ด้วยความที่บอกก่อนว่าช้อปปิ้งเนี่ยน้องเมย์รู้ไหมว่าช่วยบริหารหุ่นได้นะช่วย fit and firm ได้
เอานี้เรามาพูดเรื่องลดความอ้วนกันต่อ
คือมันไม่เชิงลดความอ้วนแต่ว่า
อืม
activity ที่คุณชอบกิจกรรมที่คุณชอบเช่นการช้อปปิ้งซื้อของเนี่ย
อ๋ออืมอืม
มันก็ช่วยได้คือตอนนี้เราต้องสวยทุกนาทีทุกลมหายใจ
<laughs> ขนาดเราเดินช้อปปิ้งเราก็ต้องสวยนะคะ
<laughs> เนาะ ใช่
ผู้หญิงอย่าหยุดสวย
น้องเมย์รู้ไหมว่าเรามี
<laughs> อืม
5 เทคนิคช้อปปิ้งแบบทำให้หุ่น
ค่ะ
fit and firm นะข้อแรกเลยนั่นก็คือเวลาที่เราจะต้องเดินช้อปปิ้งเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยนะ
ยังไง อืม
ให้เราเนี่ยนะคือให้เหมือนกับว่าเราเนี่ยใส่รองเท้าที่เป็นส้นเตี้ยเท่านั้น
ทำไมล่ะพี่ปัวปกติแบบเราไปพารากอนนี้เราก็อยากใส่ส้นสูงปะ
อ้าว ค่ะ ก็มีบ้างอยากโชว์บ้างแต่ใส่ไปเรื่อยๆเป็นไงเดินเป็นชั่วโมงชั่วโมง
เออ ก็เมื่อย
เมื่อยแล้วไงต่อ
<laughs> ก็ไม่อยากเดินอ๋อเหรอ
เส้นเลือดขอด มันมาพี่เจอมาแล้วที่สำคัญเนี่ยเราก็จะช้อปปิ้งได้ไม่นานด้วยไง
อ๋อ ใช่แป๊บหนึ่งเราก็จะหาที่นั่งกินละ
เราก็เลย ช้อปปิ้งเนี่ยพี่ตอบสนองโจทย์คุณผู้หญิงเลยช้อปปิ้งได้นานแล้วใส่รองเท้าส้นเตี้ย
เออ อืม
แล้วคุณรู้ไหมไอ้ trick เล็กๆตรงนี้คืออะไร
ค่ะ
มันจะช่วยเผาผลาญ
เผาผลาญ
พลังงานที่คุณใช้ตรงนั้นไปที่คุณใช้เป็นชั่วโมงชั่วโมงในการซื้อของเนี่ยแหละ
อ๋อเหรอ อ๋อก็คือเป็นทริคเล็กๆว่างั้น
เนอะ มันเหมือนแทรกซ้อนอยู่นิดๆ
ประมาณว่าทำให้เราเดินได้นานขึ้นพอเดินได้นานขึ้นก็เหมือนเราเดินออกกำลังกายได้นานขึ้น
<laughs> ค่ะ แต่หนุ่มๆอาจจะเบื่อไปเลย
คือเมื่อไหร่จะจบสักที
อ่ะข้อ2นะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักช็อปเยอะให้คุณถือไปเลยถุงทั้งหมดที่มีคนเดียว
อืม อืม อ๋อ คือว่าห้ามให้คนอื่นช่วยนะคะเราต้องถือเอง
ห้ามเพราะนี่แหละการถือของหนักเป็นไงเหมือนยกเวทไง
ไม่แต่ว่าถ้าเราถือเฉยๆอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบไม่ได้มีผลไง
เวลาเราช้อปปิ้งอะน้องเมย์
เดินไปยกไป
อุ้ยเราเดินไปมันอย่างนั้นเราก็ต้อง feel แบบว่ายิ่งเห็นป้ายอย่างเงี้ย sale sale ป้ายสีแดงอยู่ไหนเรดาร์มือมันก็จะไปอย่างนี้อยู่แหละเดี๋ยวลองดูคุณผู้ชมเป็นหรือเปล่าแล้วยิ่งเท่านั้นไม่พอนะคุณผู้ชมยิ่งคุณถือของเยอะๆไอ้แบบนี้นี่แหละ
อ๋อ เออ อืม
มันจะอยู่จุดจุดหนึ่งที่คุณจะหนักจนคุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถจะซื้อแล้วเอามาใส่ในมือคุณได้อีกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
จริงเหรอต้องขนาดนั้นเลย
ข้อห้ามแบบสุดๆห้ามจริงๆอะนะไม่ว่าคุณช็อปกับใครคุณห้ามให้คนช่วยถือของ
อ่า ถ้าไม่คนช่วยถือของ
ไม่อย่างนั้นคุณไม่รู้ตัวเองแล้วคุณก็จะไม่ได้ออกกำลังกายคุณต้องบอกเลยว่าหยุดเดี๋ยวฉันทำเองอะไรอย่างนี้ถือไปเลย
อ่า อ่า เป็นผู้หญิง independent มากขึ้นอืม
จริงๆ ใช่ข้อ 3นะคะก็คือว่าเลี่ยงการใช้ลิฟต์หรือบันไดเลื่อน
พี่ปัวถ้าไม่อยู่ชั้นจีมันจะขึ้นไปชั้นห้าให้เป็นเดินบันไดเหรอ
จริง
จริงเหรอ
เพราะว่าน้องเมย์รู้ไหมว่าแม้กระทั่งที่น้องเมย์เข้ายิมเนี่ยนะ
อ่า อืม
สังเกตสิจะมีครูฝึกเนี่ยใช้บางท่าเช่นให้เราวิ่งขึ้นลงบันไดอยู่อย่างนั้นแหละ
โอ้ยแม่เคย
แล้วยิ่งเนี่ยผู้หญิงมันจะมีเรดาร์ในการแบบเซลล์ป้ายสีแดงยกของหนักเฮ้ยบันไดเลื่อนขึ้นขึ้นขึ้นฉันต้องรีบไปนี่ไงนี่ไง คุณออกกำลังกายโดยที่ครูฝึกไม่ต้องแบบเร็วขึ้นเร็วเอาเมื่อไหร่จะครบเนี่ยกี่เซตแล้วครูฝึกดุเราไงเราไม่ชอบเราเลยไม่อยากไปยิม
ไม่แล้วมันมีคลาสแบบ step up step up อะไรอย่างงี้ก็ไม่ต้องเลย
เราเปลี่ยนจากสิ่งที่ไม่ ชอบ ไม่ตอนนั้นมันเหนื่อยเรารู้สึกว่าโหยถ้าเรานึกออกไหมเวลาคุณเล่นออกกำลังกายในยิมอ่ะ
อ่าอ่า อืม
โหยเหนื่อยเมื่อไหร่จะได้แล้วยิ่งครูฝึกก็แบบอย่างจะแบบอย่างจะเคี่ยนเราอย่างนั้นอันนี้ไม่ต้องมีคนเราติดป้ายเนี่ยมีเรดาร์สีแดงแดง sale sale ป้ายเซลอยู่ไหนอยู่ไหน แค่นั้นเองเทคนิคง่ายๆ
เหมือนมีกำลังใจอืม
ได้ ไปข้อต่อไปเลยเดี๋ยวมันไม่ถึงที่เที่ยวไม่ถึงที่ช้อปปิ้งว่าที่ไหนนะ
โอเค
อย่านะคะเขาบอกว่าอย่าเบื่อในการลองชุดอันนี้ปัวลองมาแล้วเพราะว่า
ยังไง
เวลาซื้อเสื้อผ้าเซลล์เนี่ยเราก็ต้องลองถ้าเราไม่ลองนึกออกไหมว่าของมันเซลล์มันเป็นยังไง
อืม มันอาจจะแบบไม่เหมาะกับเรา
ไซส์ผิด ตำหนิไม่เหมาะทรงไม่ได้
คือมันเซลล์เรารู้สึกอยากซื้อไงพออยากซื้อก็เป็นพยายามซื้อบางทีอาจจะได้ของที่ไม่ได้เราไม่ได้เอาไปใช้จริงโอ้ใช่เคยเป็น
ใช่ แล้วใส่ไม่ได้อะ ใช่ไหม ลองไปเลยกวาดไปเลย5ชุด10ชุดชอบไปไหนกวาดลองให้หมดแล้วเวลาที่คุณลองคุณรู้ไหมว่าเวลาที่คุณจะต้องถอดชุดแต่ละชุดมันใช้พลังงาน
อืม ไม่ อืม มันรู้สึกแบบมันต้องรีบด้วยนิดนึงป่ะโอ้ยไม่ได้แล้วจะต้องออกไปช็อปต่อ
ใช่ แล้วยิ่งชุดที่คุณต้องดึงกระโปรงอะไรเงี้ยคุณก็แบบโอ้เกร็งหน้าท้องอุ้ยตายแล้วใส่ได้ไหมเป็นอย่างนี้
<laughs> เป็น
แล้วเนี่ยแหละมันไม่ใช่แค่เรื่อง
อืม
fit and firm นะเรื่องเงินด้วยเพราะคุณจะลองจนคุณเบื่อจนแบบเอียนฉันจะไม่ซื้อแล้วฉันจะไม่ลองอีกแล้วด้วยความที่ไม่ลองงั้นฉันก็ซื้อไม่ได้ฉันก็นี่ไงประหยัด
อ่ะ อ่ะ เออ
ประหยัดจากการที่คุณถือของแบบในมือเยอะมากแล้ว
เดี๋ยวก็ ตก ตกลงนี่ไปห้างนี่คือแบบว่าออกกำลังกายล้วนๆเลยนะเนี่ย
เพื่อออกกำลังกายเพื่อประหยัดด้วย
<laughs> ประหยัดอืม
แต่คุณจะต้องเสียของที่คุณซื้อมาแล้วจ่ายในมือนะ
<laughs> ค่ะ
ประหยัดด้วย
อ่ะ
นะอีกข้อหนึ่งค่ะ อันนี้ข้อที่5และทิปตรงนี้คืออะไรนะคะ5 เทคนิคตรงนี้นะคะ
อืม
ข้อสุดท้ายบอกว่าถ้าคุณรู้สึกหิวขึ้นมา
ถ้าหิวขึ้นมาโอ้ยอยู่แล้วแหละพอเราไปห้างก็ต้องขอแวะนิดนึง
ปกติแล้ว ใช่ไหม
อืม
ทำยังไง ปรีเข้าไปเลยใช่ไหมแมคโดนัล
แน่นอน
ด์
โอ้ย
โอตายะแบบอะไรอย่างเออตายละยี่ห้อ
ละ ละ
<laughs> มากัน
คุยกับผิดคนแล้วเมย์ต้องรักสุขภาพนิดนึงมาแมคโดนัลล์นี่ไม่ได้เลยอ่ะ
เออ ค่ะ
อืม
นะเราก็จะปรีเข้าไปร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดบ้าง junk food ที่ให้พลังงานได้เร็ว
อืม
แล้วก็ทานหรือว่าไปร้านอาหารที่เราอยากจะทานเต็มที่เลยอาหารญี่ปุ่นอะไรเอ่ยใช่ไหมที่แบบ
อืม อืมอืม
อยากจะทานทั้งหลาย
อะไร
ทีนี้เนี่ยหยุด
หยุด
หยุดเดี๋ยวนี้
หยุดค่ะ หยุดค่ะ
<laughs> เราเอาข้อของน้องเมย์มาคิดเมื่อกี้ที่บอกเอาไว้
ใช่อืม
ใช่ไหมคิดถึงคำว่า low fat เข้าไว้ ถ้ามัน fat 0%ไม่ได้ low fat เข้าไว้ หรือว่าเลี่ยงอาหารที่มันให้พลังงานเข้าไว้
นี่พี่ปัวไม่แนะนำไม่เข้าใจเลยนะว่าเวลาเราไปช้อปปิ้งเนี่ยเราจะอยากได้น้ำตาลเพราะเราเหนื่อยไง
ค่ะ ใช่
ไม่แนะนำเลยไปที่
เราก็จะชอบเลยชาเขียวดื่มให้พลังงานน้ำหวาน
เออ
เพราะเราคิดว่าเราสดชื่นเดี๋ยวเราช็อปต่อมีแรง
ลองไปนี่ค่ะน้ำผลไม้ปั่นลองหันไปทางนี้เพราะว่า
อืม อ๋อ
คือน้ำผลไม้คั้นหรือน้ำผลไม้ปั่นเพราะมันได้พลังงานเหมือนกันแล้วก็มีมันมีรสชาติดีไงมันทำให้สมองเราตื่นแล้วเราก็จะรู้สึกหายเหนื่อย
อืม อ่า ตอนนี้มีหญ้าปั่นแล้วด้วย
อ๋อใช่ย่าปั่นนี้ก็ดีเหมือนกัน
เห็นไหมหญ้าเราหายไปต้องหลายฟ่อนเนี่ยหายไปต้องเป็นฟ่อนๆเนี่ยเขาไปปั่นเอ้ยนี่เรื่องจริงนะคุณผู้ชมไม่ได้มาว่าเป็นมุกอะไรแต่ว่าเขามี่หญ้าปั่นซึ่งพวกเนี้ยมันช่วย
เออ ใช
refresh ทำให้คุณสดชื่น
ช่วยขับถ่ายด้วยอืม
ใช่คือต่อให้คุณจะต้องได้น้ำตาลพลังงานเหมือนกันแต่มันเป็นน้ำตาลที่ทำให้คุณมีไฟเบอร์
อืม
แล้วก็
ใช่
ขับถ่ายได้
เขาบอกว่าช็อตเล็กๆเองนะช็อตเล็กแค่นี้เองพี่ปัวเท่ากับผักหนึ่งที่เราควรจะกินหนึ่งวัน
ค่ะ ค่ะ จริงปะ
จริง
ไอ้หญ้าปั่นที่ว่าใช่ไหม่เออน่าลองน่าลองน่าลองค่ะ
ใช ดีมาก คือมัน refresh เราด้วยแล้วก็ให้คุณค่าทางอาหารขนาดนี้ก็
ทีนี้เนี่ย
เปลี่ยนดีกว่าอืม
พอเรา refresh ด้วยพวกผักน้ำผักผลไม้ปั่นแทน หรือว่าเป็นพวก
อืม
low fat หรือว่า fat 0%อะไรที่มัน low calorie แล้ว
ค่ะ
นึกออกไหมของพวกเนี้ยมันจะกินแล้วมันจะแบบย่อยเร็วแล้วก็จะหิวเร็ว
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้คุณเนี่ยนะ
อืม
สามารถที่จะแบบคือทานทีละนิดทีละหน่อยไม่ใช่อิ่มเอาซะอิ่มแล้วก็ช็อปแบบกันเต็มที่ไปเลยคุณก็จะมี
เดินทีก็จุกเลยล่ะ
ใช่ คุณก็จะมีจุดแบบนี้นี่แหละที่คุณทานแล้วคุณก็สามารถช่วยเร่งเผาผลาญพลังงานไปด้วย
อืม ค่ะ
ใช่ไหมดีไหม5 ทิปแบบนี้
ใช่ ดี ต้องลองเอาไปใช้กันไม่
คุณก็สามารถ ที่ไอทีเนี้ยจะลองใช้ช้อปปิ้งอย่างเงี้ย
อืม
มันต้องมีสถานที่แนะนำสิ นี่ไง นี่ไง เราจะมา
<laughs>
fit and firm ในสถานที่ที่มันแบบว่าที่เราไม่อยากไปก็ไม่ได้ไปช็อปที่ไหนดีเอาว่ามาเลยน้องเมย์เนาะ
อืม ใช่ แนะนำเลยพี่ปัวอันนี้กำลังฮิตมากก็คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยไปอันนี้เนี่ย
ค่ะ ที่ไหนเหรอ
เขาเรียกว่า The Circle ราชพฤกษ์อืมพี่ปัวเคยไปไหม
มีด้วยเหรอ อ๋อเดี๋ยวนะ ที่มันเป็นเหมือน community mall ที่ตอนนี้กำลังนิยมแต่ว่าเขามี
ใช่ใช่คือเราจะไม่เดินกันในตึกอีกต่อไปเราจะแบบได้รับอากาศบริสุทธิ์ก็คือเดิน
เออ เดี๋ยวจะอธิบายคุณผู้ชมทราบก่อน คือว่าเทรนด์ตอนเนี้ยอย่างเมื่อก่อนเราจะมีห้าง
ค่ะ ใช
ห้างคือ่เป็นตึกสูงๆ มีหลายชั้นบันไดเลื่อนอะไรก็ว่าไป
แล้วก็เข้าไปเดินในแอร์อืม
ใช่ไหมแต่ตอนนี้เนี่ยเทรนด์ที่มันมาใหม่ก็คือจะเป็นช็อปร้านค้าที่เป็นร้านน้องเมย์มีรูปไหมเห็นเหมือนมีรูปเนาะ
มันได้เทรนด์แล้ว อืม มี เดี๋ยวเมย์จะโชว์ให้ดูก่อนนี
ลอง ค่ะคือเขาจะเป็นร้านแบบนี้อะนะคะ
่
ไม่ว่าจะเป็นร้านเสื้อผ้าหรือร้านอะไรก็ตามกิจกรรมต่างๆเขาก็จะเหมือนมารวมกันเดินชั้นเดียวเลยยาว
อืมค่ะ ใช่ อืม ใช่ไม่จุดเด่นของมันค่ะพี่ปัวมันคืออย่างนี้อ่ะตามที่เห็นในรูปนะคะคือตึกเนี่ยมันจะแบบว่ามีสีสันสวยงามมากคือเขาจะตกแต่งในสไตล์ยุโรป
ค่ะ อ๋อ
ยุโรปแบบออกแนวฝรั่งเศส
คือเฉพาะที่ The Circle ที่นี่ใช่ไหมที่ว่าเขามีดีไซน์พิเศษของเขา
ใช่ ใช่ก็คือว่า
ข้างล่างเนี่ยเนาะ
หลายๆคนเนี่ยจะชอบไปถ่ายรูปค่ะ
อืม เห็นเยอะมาก
ใช่
ไปถ่ายรูปกันอะไรอย่างงี้
พี่ปัวเคยไปนี่ไหมปาริโอ
อ๋อใช่ใช่ใช่ที่
ใช่เออที่เขาใหญ่
เขาใหญ่
อันนี้มันจะใกล้ๆกันค่ะ
ค่ะ
แต่จะเบากว่าปาริโอหน่อย คือเหมาะกับคนที่ชอบเดิน คือมันจะแบบไม่ได้ให้อารมณ์ขนาดนั้น แต่คือจะเป็น shopping mall ที่มีสไตล์มากขึ้น
อ๋อ
อืม ทีนี้เนี่ยที่พิเศษอีกว่าคือเขาสำหรับเหมาะสำหรับครอบครัวมาก
เออ
มีสนามเด็กเล่นด้วย
ค่ะยังไงคะ
นี่เห็นไหม
ก็คือว่าถ้ามีลูกนะคะมีห่ลานก็ไปปล่อยเขาที่สนามเด็กเล่นให้เขาไปเจอเพื่อนใหม่เล่นกันเอง <laughs>
ใช พี่ปัวไม่ต้องมีลูกมีหลานหรอกบางทีเมย์เห็นนะน่าเล่นมากเลยอะอยากเล่นเองอะแบบว่า
จริงว่า เหรอมีด้วยเหรอ
มันมีเครื่องเล่นแบบน่าสนใจอะอยากลอง
แปลว่าเขาต้องมีอะไรที่มันพิเศษกว่านั้นแหละเนาะ
ใช่ใช่อยากให้ลองไปเดินกันค่ะก็อยู่ที่ราชพฤกษ์นะคะใกล้ๆกับปั๊มปตทอืม
ค่ะ อืมไม่พลาดไม่พลาดเนาะ
ได้